โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับไฟ่แฟ๊ด Channel อีกแล้วนะครับจากที่ห่างหายกันไปนานหลายวัน วันนี้มาอยู่กับรายการ เมียวแอบ วันนี้มาอยู่กับรายการไฟ่แฟ๊ดพาเข้าครัวนะครับทุกคน เพราะว่าวันนี้ ก็คือบังเอิญนะผมมาผ่านออกไปซื้อของเว้ยทุกคนซื้อของมาทำรถเปลี่ยนน้ำมันโค้งของเครื่องดูเนี่ยแต่ว่าผมก็เข้าเซเว่นไม่ใช่เซเว่นไอซีเจทุกคนแล้วก็ แวะซื้อของกินมาทำกินนะทุกคน ชื่อเมนูในวันนี้ก็คือ มาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสนะทุกคน ก็เป็นมาม่าเผ็ดใส่ฮอทดอกชีสแล้วก็แฮมนะทุกคนก็ ทำง่ายๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะทุกคนก็คือว่าใครที่กำลังคิดหาเมนูไม่ออกว่าจะกินอะไรในวันนี้ คลิปนี้มีคำตอบไป เริ่มจากขั้นตอนแรกเราก็ซื้อของก่อนทุกคนนี่ เราซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็จะไปทำกันเลย มา ได้เวลาแหละ ถ้าเราจะทำ มาม่า ไส้กรอกชีสแล้วก็มีแฮมใช่ไหมก็ต้องมี มาม่า ไม่ใช่มาม่าแฮมด้วยแฮมต้องมีแฮม What มาม่ากับแฮมแล้วก็ต้องมีฮอทดอก มันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยทุกคนมาขั้นตอนแรกเราต้องการเตรียมวัตถุดิบหนึ่ง วัตถุดิบสอง ขั้นต่อไป ที่สาม แล้วก็ อีกห่อหนึ่ง ครบ ตอนแรกเปิดน้ำใส่หม้อ ซึ่งมันเป็นมาม่าแห้งแล้วคนเราจะใช้น้ำในการผ่านความร้อนแล้วก็ต้มให้เส้นสุกแล้วเททิ้งทุกคนอาจจะไม่มี เชื้อโรคนะอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นน้ำเขาเรียกน้ำอะไรไม่รู้นั่นแหละแต่ว่าก็ ไปฟังแพทย์ดีสุดแล้วลองฟังพวกผมนะ <laughs> ตอนต่อไป นี่เห็นไหมเปิด เปิดแก๊สแล้วคนวีด รอทุกคนเห็นไหม อีกขั้นตอนนี้ก็คือการเตรียมเส้นนะทุกคนเตรียมเส้นเตรียมเครื่องแล้วก็หั่น แฮมกับฮอทดอกกันแหละใช่ ผมว่าผมดีดนะวันเนี้ยใช่ผมว่าผมดีดมากทุกคนผมจะทำคลิปต่อกัน3คลิปรวด แล้วมันมีของมารีวิวด้วยทุกคนวันนี้แต่ว่าผมจะคลิปนั้นมา เพราะคลิปนั้นถ่ายมานานแล้วได้สักพักหนึ่งแต่ว่าผมจะมาตัดลงต่อจากคลิปนี้นะทุกคน ไปกันเลยขั้นตอนแรกทุกคนเราเริ่มจากการต้มน้ำใช่ไหมก็ต้อง แกะ และอีกขั้นตอนหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือขั้นตอนการหั่นแฮมทุกคนเราก็ต้องทำการหั่นแฮมกันเราจะทำการหั่นฟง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 อย่างนี้นะทุกคนแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้สภาพฮอทดอกกับแฮมก็จะประมาณนี้ทุกคนเราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะเราจะไม่หั่นชิ้นเล็กเพื่อความที่เราจะกินง่ายขึ้นแล้วเราก็มาดูเส้นนะทุกคน เราต้องดูเส้นกันก่อน อ่ะถ้าเส้นสุกไหมไหนวะเอาไหนดี นี่ก็ได้ลองแบบลงไปเนี่ย โอ้ อ๋อข้างล่างสุกทุกคนแต่ข้างบนยังไม่สุกโอ้ เอาใหม่เลยนี่คนเลยนี่น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะทุกคนแต่ผมมาจะทำการให้ พวกเจ้าตัวเนี้ยไอ้พวกอะไรนะ แฮมกับฮอทดอก <laughs> ที่อะไรนะวะแฮมกับฮอทดอกเนี่ยนะผมจะทำการให้มันสุกโดยการผมจะใส่ชามแล้วใส่น้ำลงไปเลยนะคนเราจะสุกโดยการต้มนะ แต่ถึงแม้จะเป็นฮอทดอกชีสก็เถอะเสียดายจังดูดิชีสมันจะบ่อยเดียวเนี่ย หลุดออกมาเนี่ย เสียดายจัง พูดถึงผมไม่ต้องหั่นก็ได้นะ ไส้กรอกชีสเนี่ย เพราะยังไงเราก็ต้องกินอยู่ข้างในมันอาจจะไหลออกมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้ต้องหั่นทุกคนไม่งั้นมันจะแบบเยอะมากเนี่ยดูดิ เราต้องทำการแผ่กระจายไปทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเยอะโอ้ ผมซื้อมาผิดทุกคนผมก็ลืมไปผมจะซื้อเป็นแฮมธรรมดาไม่ใช่แฮมพริกทุกคนดู บ้างนะเนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลยทุกคนนี่ ใส่ไปเสร็จ เราจะให้มันดีเราก็ต้องหาฝาปิดนะทุกคนถ้าผมไม่มี หม้อเล็กแค่นั้นแล้วฝาปิดจะต้องใหญ่ขนาดไหนหรือจะต้องเล็กขนาดไหนงง อ๋อเจอแล้ว เขามาเป็นคู่ของเขาตรงนี้อยู่แล้ว นี่ทุกคนฝาปิดเราก็ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็รอมันนะทุกคนจนกว่ามันจะเสร็จนะทุกคนเราก็จะรอไปเรื่อยๆและนี่ก็คือเครื่องปรุงของมันนะครับทุกคน ทำอะไรเสร็จก็ต้องล้างมือ
A few moments later.
ผมได้ยินเสียงว่ามันสุกแล้ว ว้าว ดูคนเดือดเดือดเดือดทำการปิดหม้อ เกือบไม่ทันแน่ทุกคนหม้อเสร็จแล้วทุกคนก็เปิดฝาเพราะ ว้าวทุกคนเห็นชีสไหม ผมว่าชีสมันหลุดลงน้ำหมดแล้วทุกคน แต่น่ากินมากเลยอันนี้คือสุกแล้วทุกคนเราลองคนสิ ว้าว มันดู Amazing หิ่งห้อยมากทุกคน Amazing หิ่งห้อยคืออะไร เราทำการคนไปเรื่อยๆนะครับทุกคน คนกับคนไม่เหมือนกันนะคน ว่าผมพูดเรื่องผมวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการไปเทน้ำออกก่อนทุกคน แล้วก็จัดจานกินกันเลย และนี่ก็คือสีหน้าน่ากินของมันนะทุกคนดูสิน่ากินดูทุกคน ว้าวทำกินเองได้ที่บ้านเลยนะครับเนี่ยแต่ก็แพงหน่อยนะงบนี้ แล้วเราใส่ดีด้วย เราใส่นี่ เราต้องใส่นี่นะทุกคน ถ้าเราใส่นี่นู่นก็จะสีเปลี่ยนนะทุกคน แต่คือสีนี้คือน่ากินมากทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยอย่างแท้จริงนะทุกคนดูสีสีโคตรน่ากินแต่ชามอย่างเลอะทุกคน ทุกคนน่าจะเห็นพอดีนะทุกคนมุมนี้ผมเป็นการใช้กล้องเลนส์ ultra wide นะครับในการแผ่ขยายรังสีเพื่อให้เห็นนะครับทุกคนจะใส่ช้อนมีคู่หนึ่ง อันนี้จริงผมวางไว้ตรงพื้นนั่นแหละ เขาเรียกโต๊ะนะไม่ใช่พื้นทุกคน มา แฟน เริ่มไม่ไหวแล้ว ผมจะไม่ใช่สอนรามทุกคนเข้ามานิดนึงให้อยู่ในกล้องหน่อย เฟรม ตักเลยครับอยากกินอะไรตักเยอะๆผมจะตักเส้นให้คุณด้วยนี่ดูว้าว เมื่อกี้กล้องรั่วนะทุกคนเอาใหม่ <laughs> มันลดราคาอยู่นะคนอยู่ที่ประมาณ30กว่าบาทนะครับสองอย่างเลยปกติมันอยู่ประมาณ40กับ50บาทนะแล้วก็ รีมาม่าเนี่ยตกห่อละ55นะทุกคนซึ่ง2ห่อก็เป็น110บาทแต่ไม่ลดราคานะผมพูดอย่างนั้นแหละ ก็ลองไปบวกกับลบกันเองว่ามันกี่บาทนะงบแต่ก็คือสำหรับคนที่แบบอยากกินนะแล้วมีงบหน่อยก็ ก็แบบนี้ครับคน
ไม่จ่าย เราจ่าย
คลิปนี้สนับสนุนโดย ตังแม่ผม ขอโทษเลยครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอไปอีกคลิปหนึ่งที่คนดูเยอะนะ ขอคนดูร้อยดูร้อยคนดูขึ้นเอ้ยขอคนดู100คนขึ้นก็ดีใจแล้วครับทุกคน สำหรับช่องเล็กๆแบบนี้นะ เขาอาจจะมีเสียงหัวเราะอาจจะมีความหลุดนู่นหลุดนี่ไปบ้างแบบว่าทำแบบแบบมีมงมีแล้วมีแบบ กูจะพูดเอาไปลงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแบบยาวจัดเอาแค่ว่าชอบแหละ น่ารักทุกคนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับไฟ่แฟ๊ดแชร์ ก็ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ใคร ยังไม่จุใจหรือไม่พอใจเกี่ยวกับคลิปอื่นก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆกันได้ทุกคนฝากแชร์ฝาก ไลค์ฝากเมนต์กันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์กันได้ว่าเราอยากให้มีคลิปอะไรอยากให้ทำคลิปแนวอะไรผมทำได้หมดนะทุกคน ผมทำเองตัดเองแล้วทุกคนเชื่อในใจผมได้เชื่อมั่นในฝีมือของผมซึ่งแต่พูดอีกหน่อยสมมติว่าผมก็ต้องให้คนช่วยตัดแล้วทุกคนเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆครับถ่ายเองตัดเองแต่ว่า จุดเริ่มต้นของผมมายังไงผมก็ทำไปอยู่อย่างนั้นนะครับปัจจุบันนี้กี่คลิปอะ30 20 30คลิปอะตอนนี้ผมถ่ายเองตัดเองไม่เคยจ้างใครทุกคนผมแบบใช้ฝีมือตัวเองล้วนๆอาจจะตัดแห้วมั่งไม่หนุกบ้างตัดมั่วบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษเลยครับนั่นแหละทุกคนเจอกันใหม่ครับทุกคน